Ik ben toch te brengen naar papa, naar het stekels. Als jij het niet durft met stekels, dan ga ik het wel brengen, oké?
อันนี้
Zeg je wel bij de stekels?
อันนี้ ซิมัน
Ja, er zijn heel veel.
นั่นนั่นนั่น
Nou, even bij die andere boom kijken.
อย่า
Hm. Kom, dan gaan we naar die andere boom.
อัน นี้แค่เก็บต้นเดียวได้พี่น้องมึงเพียงเก็บเต็มถังละ <laughs> เอานี่ เอาไปให้ซีมอนเด้อ
Ik ben voor hier.
พูนเอานี่
We hebben nog, nog een boom, hè? Niet helemaal vol gooien.
เดซนิกล่ะ
Nee. Dat weet ik.
เอาซีมอนเก็บใส่
Niet helemaal niet hakken.
แค่ต้นเดียวจนว่าจะเต็มถังแล้วซีมอน ถังไว้ใกล้ เก็บใส่หมดไป <laughs> โอ้ยจะเต็มแล้วนี่ เกาหลักพี่น้อง เกาหลักปลา
Dat is wel lekker.
ปุ่นนะ เอาไปขัวเอาไปอบเนาะแสบคือหยังนี่
Kijk nou.
เอาไปเก็บต่อ โอ้ย เก็บใส่หุ่น <laughs>
Ga naar papa.
อุดไปแล้วพี่น้อง มาเก็บต่อหลายคักหลายนี่ โอ้ยหุ่นนะพี่น้อง หน่วยเน่าหน่วยแก่เลือกเอา <laughs>